จะจะจะอ่ะอ่ะจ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 ะเออไปต่อลูกไปต่อเลย คนเก่งของแม่ อ่ะเหนื่อยละจากตรงนู้นมาตรงนี้โอ้ยโอ้ยอ่ะนมก็กินคานก็ต้องคาน เอาสู้ลูก <laughs> นมก็กิน เอาไงดีอ่ะจ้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 ะคนดี อาจารย์เลิกอาแล้วนิ้นใหม่อาจารย์ลูกฮะอาจารย์จ้ะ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 อ่ะเก่งลูกอ่ะอ่ะอุ้ย อ่ะอ่ะลุกล้มเองลุกเองลูกอ่ะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่ะอึ๊บอึ๊บเก่งไหมลูกเก่งไหมคะ เก่งจังเลยอ่ะเก่งอ่ะแก่งว้ายว้ายว้ายเดี๋ยวหลุดตายละ เดี๋ยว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 ตายละ เดี๋ยวแม่ทำแขนเสื้อน้องก่อนจ้ะอ่ะจ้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 ะทางนี้ทางนี้อ่ะอ่ะจ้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 ะทำไม ทำไมทำไม ทำไมไม่เอาเลยเหรอลูกอืมว้าย ว้ายเอาใหม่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 แค่นี้ก่อน
จ๋าของผม คือพ่อยังไงล่ะฮะ
คือปิดตั๋วพ่อก็รอที่จะได้ใช้เวลากับลูกชายทั้งวันคือลูกไงนี่ตั๋วของลูกนะหนุ่มน้อย
ว้าวไปงานแฟร์
นี่ตั้งถ่ายโดยการที่เอามือถือ
ไปงานแฟร์
ชนกับแก้ว
โอ้โอ ฝนตกนี่นา
แล้วให้ยาไปด้วยค่ะ
พ่อเสียใจด้วยนะโคดี้งานแฟร์ปิดเวลาที่ฝนตกเกรงว่าเราจะไปไม่ได้
ชิลไหมลูก
ไม่ได้หรอกฮะผมตั้งตาอยากไปงานแฟร์กับพ่อมากๆจริงๆนะฮะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ
วันนี้สิบห้า
เมื่อวันเมื่อวันงานแต่งวันนี้สิบห้า
ดูเหมือนว่าลูกจะรู้สึกผิดหวัง มันคือเวลาที่สิ่งที่เราอยากได้มากๆไม่เกิดขึ้น
สิบห้ากุมภา กี่โมงแล้วเนี่ย
ผิดหวังมากขนาดนี้เลยเหรอฮะ
สิบสี่ สิบเจ็ด
ไม่เป็นไรเลยที่จะรู้สึกอย่างนั้นพ่อก็รู้สึกผิดหวังเหมือนกันถ้าฝนหยุดเร็วเราไปกันได้แต่ถึงฝนจะไม่หยุดเราก็ทำอย่างอื่นด้วยกันได้นะลูก
มองก็ไม่เห็นตัวหนังสือด้วย ช่วยแม่จับ ช่วยแม่จับอีกว่าจับอะไรอ่ะ
แค่อยากไปงานแฟร์กับพ่อนี่ฮะ
อืม
พ่อคิดอะไรออกแล้วอย่าเข้ามานะหนุ่มน้อย
ให้ยา ดีนะ มีเครื่องแบบพกพาแล้วมีแบบเครื่องที่บ้าน
อืม
มาละคุณคุณไหว้ เนี่ยพองี้จะไม่แห้งเมื่อคืนแล้วตอนเช้าฟังเสียงแห้งเนี่ยเต็มปอดเลยเนี่ย
เชิญมาสนุก งานแฟร์ครอบคนดรีม
ใช่
ข้างเนี้ย
ซื้อตั๋วเข้างานนะครับ
ข้างหลัง
ฝนมันตกอยู่นอกหน้าต่างไม่ได้ตกในบ้านสักหน่อยหมายถึงได้เวลาของ
ไหนลูก
น้องจะหนีแม่ไปเที่ยวเทคแล้ว
ไปไหนคะ
จะไปแดนบอกแม่แล้ว
หืมน้องไปไหนลูก
จะไปแดนแล้วดูทำทำดู
เออ ยงโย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 อยู่นะ
หมอบเลย
เอาไปเลย เก่งลูกเก่ง
อ่ะ
อ่ะเก่งลูกเก่ง
มียาแล้วยามาแล้ว
มามัมยาแล้วยาฆ่าเชื้อมามัมมัมมัม มัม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 พูดด้วยลูกมัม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  ไปไหนลูกอ่ะถอยไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยอ่ะ
มีความพยายามมากอ่ะ
ลงไปเรื่อยๆแล้วอืม ทำไมเด็กคานถอยไม่คานข้างหน้าคะ
เป็น
อ๋อต้องเริ่มจากถอยก่อนเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเฉพาะบางคน
อ๋อ
เด็กบางคนก็จะถอยหลัง
นี่ถอยไปถอยสองรอบแล้วเนี่ย อืม ไปไหนลูก อ่ะถอยไปไหนคะ
จะหนีไม่เที่ยวค่ะ จะลุกขึ้นคุณหมอดูดูดูเห็นดูท่าเขาดิ
ถอยไปหนูเอาขึ้นมาสองรอบแล้วเนี่ยหนูก็งงว่าทำไมเขาคลานถอยหลังเนี่ย
เขาจะลุกขึ้น เขาต้องยันยันแขนยันขา
เออ ล้มเองลุกเองลูก
ทำไมลุกเอง
มีสอนหายใจด้วยนะ หนีแม่ไปไหนลูก
จะกินยาแล้ว